สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณบุญชีนะคะ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการประจำตึกหอผู้ป่วยอายุรกรรมชาย 2 ค่ะ โรงพยาบาลหนองคาย วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการปฏิบัติตนนะคะ ของผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะคะ เวลาที่เราจะกลับบ้านเราจะต้องมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้างขณะอยู่บ้านนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังก็คือโรคปอดชนิดที่ผู้ป่วยนะคะจะมีพยาธิสภาพของถุงลมโป่งพอง แล้วก็หลอดลมอักเสบเรื้อรังร่วมกันนะคะ สาเหตุเกิดขึ้นได้ 3 อย่างก็คือการสูบบุหรี่นะคะมลพิษและพันธุกรรมค่ะ ยาที่ผู้ป่วยจะได้รับขณะกลับบ้านนะคะ จะมีทั้งยาที่เป็นยากินนะคะ แล้วก็ยาพ่นนะคะ ซึ่งมีทั้งพ่นเช้าเย็นแล้วก็พ่นฉุกเฉินนะคะ ก่อนที่ผู้ป่วยจะกลับบ้านเนี่ยทางตึกนะคะ ก็จะมีพยาบาลที่ไปเช็คยาให้ แล้วก็แนะนำผู้ป่วยและญาตินะคะ ให้หลีกเลี่ยงการส่งเสริมทำให้อาการหอบนะคะกำเริบขึ้น เช่นการสูบบุหรี่นะคะ การอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ หรือว่ามลภาวะต่างๆ ยิ่งทุกวันนี้มี PM 2.5 เราก็จะแนะนำให้คนไข้หลีกเลี่ยงมลภาวะเหล่านี้นะคะ จัดที่นอนให้อยู่ชั้นล่างนะคะ เพื่อให้ลดการออกแรงให้มากที่สุดไม่ให้ต้องเดินขึ้นบันไดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำที่นอนให้สะอาดไม่มีฝุ่นนะคะ ควรซักและ ทำความสะอาดตากผ้าปูที่นอนหมอนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุก1สัปดาห์นะคะ ให้ จัดทำราวเกาะยืนนะคะ เพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้อารมณ์เบิกบาน แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ดีต่อระบบย่อยนะคะ อาจจะเป็นการเดินเร็วนะคะ หรือว่าการทำความสะอาดไม่ใช่สิก็อาจจะเป็นการเดินเร็วนะคะ หรือว่าการทำกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆระหว่างวันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำการใช้ออกซิเจนที่บ้านนะคะ แล้วก็สังเกตอาการผิดปกติที่ต้องนำส่งโรงพยาบาลนะคะ เช่น ซึมสับสน หายใจช้าลึกนะคะ แนะนำในการที่จะช่วยป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อทางเดินหายใจ เพราะว่าคนไข้ปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ย อาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำอ่อนแออยู่แล้ว ถ้าไปติดเชื้อในร่างกายหรือว่าลงปอดเนี่ยนะคะ ก็จะอาการทรุดลงเร็วกว่าเพื่อนนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องหลีกเลี่ยงกลุ่มคนแออัด แล้วก็รักษาความสะอาดช่องปากและฟันนะคะ ต่อมาค่ะ ให้สังเกตอาการตนเองนะคะ เมื่อเกิดอาการติดเชื้อจะมีอาการอะไรบ้างนะคะ เช่นมีไข้ หนาวสั่น หายใจลำบาก เสมหะเปลี่ยนสีนะคะ ไอบ่อย เจ็บคอ ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้รีบมาพบแพทย์ อย่ารอจนตัวเองเหนื่อยหอบมากขึ้น หรือว่าพ่นยาขยายหลอดลมติดกัน 3 ครั้งแล้วไม่ทุเลาเนี่ย ต้องรีบมาพบแพทย์เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือการแนะนำให้มาตรวจตามนัดนะคะ เพราะว่าคนไข้โรคปอดเนี่ยจะต้องรับประทานยาขยายหลอดลมแล้วก็ติดตาม ประสิทธิภาพของปอด แล้วก็ ต้องมียาพ่นตลอดเนี่ยค่ะเราก็จะมีนัดอยู่ตลอดอยู่แล้ว ต้องมาให้ตรงตามนัด หรือว่าถ้ามีการเหนื่อยหอบสามารถมาก่อนนัดได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ขาดนัดค่ะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องอาหาร ก็จะมีแนะนำให้ดื่มน้ำให้เพียงพอวันละ 2-3 ลิตรนะคะ เพื่อละลายเสมหะเนาะเพื่อระบายเสมหะนะคะ แนะนำให้ทานอาหารอ่อนอาหารเหลว ซึ่งจะช่วยในการให้ย่อยง่าย แล้วก็ลดใช้พลังงานนะคะ แนะนำให้งดของมันนะคะ เพื่อลดอาการไอจะได้ไม่มีอาการเหนื่อยหอบกำเริบนะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะคลิปของเราในวันนี้นะคะสำหรับการแนะนำผู้ป่วยก่อนกลับบ้านนะคะ เพื่อให้ดูแลตัวเองได้ในการอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งก็ผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยจะต้องได้รับการดูแล ต้องมีญาติเฝ้าตลอดนะคะ ต้องมีผู้ดูแล caregiver ประจำตัวนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะคะ ไม่มากก็น้อย วันนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ